เอามาแม่ ก็บอกให้เอาเงินมา
แพทร้อยเดียวบ่พอติลูก
บ่เอามาเบิดนี่ล่ะหนูสิไปโรงเรียนแล้ว แม่สิให้แค่ร้อยเดียวมันสิไปพออีหยังหนูสิเอาเบิดนี่ล่ะ หมู่เหรอหนูไปก่อนเด้อ
เกิดอีหยังขึ้นแม่ น้องมันมาเอาเงินอีกแล้วติ
น้องว่าเอาเงินไปโรงเรียนร้อยเดียวบ่พอก็เลยมาแย่งในมือแม่
แค่ไปโรงเรียนสิใช้อีหยังหลายแท้ ร้อยเดียวก็ถือว่าหลายพอแล้ว
บ่เป็นหยังดอกลูกให้น้องมันไปเถอะจั่งใดมันก็ไปโรงเรียนอยู่ ย้านแต่มันบ่ไปโรงเรียนนี่ล่ะ
กายมื้อนี้เราสิบ่ไปโรงเรียนอีกแล้วติ
โรงเรียนอยู่แค่นี้เอง ค่อยไปก็ได้ดอก หรือเธอบ่อยากอยู่กับเรา
เนาะแพท ถ้ามึงมักเรียนหลายมึงก็ไปคนเดียวโลด พวกกูสิเล่นอยู่นี่
บ่บ่ก็ถามซื่อๆเพื่อนๆกับแฟนเราอยู่นี่ เราก็ต้องอยู่นี่ล่ะ
ไหนๆมึงก็ขอเงินแม่มึงมาแล้ว เอามาเลี้ยงเหล้าหมู่แหน่เปียง
บ่ บ่ปฏิเสธจัดไปเลยเพื่อนๆ แม่ขอเงินแหน่สิไปโรงเรียนแล้ว
เพิ่งมาเอาเงินนำแม่ไปบ่แม่นติแพท คือสิเบิดเร็วแท้
ก็ไปโรงเรียน ไหนสิค่าข้าวค่าน้ำค่ารายงานอีกทั้งเติมน้ำมัน โอ้ย มันมีอีกตั้งหลายค่ะ แค่แค่เงินเท่านั้นมันสิไปพออีหยัง
มันมีค่าอหย่างที่ต้องจ่ายขนาดนั้น คือสิเบิดหลายแท้ ซอยกันประหยัดแหน่ หรือว่าไปกับหมู่ซุมนี้ค่อยเบิดเงิน
บ่แม่น หมู่หนูบ่ได้เกี่ยวหยังนำจักหน่อย
พี่ได้ยินคนเว้ามาอยู่เด้อเรื่องหมู่ของแพทน่ะ สิคบหมู่เลือกให้มันดีๆกว่านั้นแหน่ คบหมู่ดี เขาก็พาไปทางที่ดีเด้
โอ้ย หมู่แพทแพทเป็นคนคบ บ่แม่นหมู่พี่ปอยังมายุ่งหลาย สิจ่มเฮ็ดหยัง เอาเงินมาผัว
ที่พี่เขาบอกก็ย้อนเขาเป็นห่วงนะแพท
สิมาเป็นห่วงอีหยังแพทเอาตัวรอดได้อยู่แล้วล่ะ เอาเงินมาเร็วๆ สิไปเรียน มีหน้าที่ส่งเรียนก็ส่งไปแหม จ่มอยู่นั่นล่ะน่ารำคาญ
เอาเงินให้น้องโลดปอ
ก็แค่นี้ล่ะ ป้ากาย
ไปเฮ็ดงานเถอะลูก
ครูอยู่โรงเรียนแพทโทรมาหยังก็บ่รู้แม่
ฟ้าวรับแม่ปอบ่แม่นน้องเป็นหยังติ
ฮัลโหลจ้าคุณครู ลักชยาก็ไปโรงเรียนปกติเด้ค่ะ มื้อเช้านี้ก็ไปโรงเรียน พอฮอดเวลาเลิกเรียนก็กลับบ้านปกติค่ะ ฮะอีหลีติค่ะคุณครู ค่ะค่ะเดี๋ยวจัดการให้เด้อค่ะ แม่ครูโทรมาบอกว่าแพทบ่เคยเข้าเรียนเลย ตอนนี้ติดมสทุกวิชาแล้ว ที่น้องบอกว่าไปเรียนคือน้องบ่เคยไปเรียนเลย
แล้วแพทย์ที่ไปอยู่ไสบัดน่ะ
ก็คงไปเล่นน้ำซุนั่นล่ะแม่หมู่มันน่ะ เดี๋ยวหนูไปตามเอง ตอนนี้คือสิเล่นอยู่ไสบุ แพท กูว่าแล้วว่ามึงต้องอยู่นี่ นี่ตีเรียนน่ะเรียนวิชาหยัง
พี่ปอ พี่คือลูก
ครูอยู่โรงเรียนเขาโทรมาบอกว่ามึงบ่เข้าเรียนจากเทือแพทย์เฮ็ดหยังนะคือบ่นึกถึงแม่แน่แล้วส่งเรียนแล้วก็เมื่อยเด้แล้วหวังให้แพทย์เรียนจบ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดตัวดีๆคือมาเฮ็ดตัวแบบนี้
แล้วเป็นแบบนี้มันไม่ดีหมองใดแพทย์เบื่อ แพทย์ว่าอยากเรียนสิเรียนไปเพื่ออหย่างจังใดแม่กับพี่ปอ ก็เลี้ยงแพทย์ได้อยู่แล้ว
แพท ถ้ามือหนึ่งพี่กับแม่เลี้ยงแพทบ่ได้แล้วเด้
บ่มีทาง
เออ งั้นก็กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้ มา
บอปล่อยแพทย์แพทย์บอกกลับ
มา
ปล่อยแพทย์บอกกลับกายกาย
กาย ดาว นั่งกินต่อดีกว่า เรื่องของเขาอย่าไปยุ่งเลย มันบ่ได้มีประโยชน์อิหยังกับเราขนาดนั้นดอก
บอกให้ปล่อย จับแพทย์มาอย่างเนี่ย
แพทคือเฮ็ดโตจั่งซี้ลูก แม่ส่งให้ไปเรียนคือบ่เรียน
ก็หนูขี้คร้าน จากหนูสิเรียนไปเฮ็ดหยังในเมื่อแม่กับพี่ปอก็เลี้ยงแพทย์ได้ถ้าอยากเรียนคือว่าพากันไปเรียนเองซะ
แพทการเรียนมันสำคัญกับแพทเด้ถ้าแพทเรียนจบสูงๆแพทก็บ่ต้องมาลำบากเหมือนพี่กับแม่ แพทก็สิมีงานดีๆเฮ็ดหรืออยากเป็นคนเรียนบ่จบบ่มีงานเฮ็ดล่ะ
บ่ ไผว่าแพทสิเฮ็ดงานล่ะ พี่กับแม่นั่นล่ะ ต้องเป็นคนเฮ็ดงานหาเลี้ยงแพท
บ่มีผู้ใดมาเลี้ยงลูกได้ตลอดชีวิตดอกแพทย์ มีวิชาติดตัวน่ะมันดีที่สุดแล้ว
โอ้ย
สิไปไสแพทคือบ่ฟังที่แม่สอนเนี่ย
แพทสิกลับไปหาหมู่แพท
อย่าไปเลยนะลูก กลับมาเฮ็ดตัวใหม่ ตั้งใจเรียนดีกว่า
แม่นแพทเห็นแก่แม่เห็นแก่พี่เถอะถือว่าแม่กับพี่คออย่าไปเลยเด้อ
บ่ ยังไม่ยุ่งกับชีวิตหนูหนูสิไปหาหมู่
แพทแพทแพท
เขาต้องตามน้องไปได้ปอแม่ห่วงแพทย์
แม่ พี่ปอ เป็นเพ่อแพทย์แท้ๆเลย แม่เลยต้องตาย แล้วพี่ปอก็ต้องมาพิการแบบนี้
เซาโทษเจ้าของได้แล้วแพทเว้าหยังไปตอนนี้มันก็สายไปแล้วย้อนเวลากลับคืนมาบ่ได้ดอก พี่คงเฮ็ดงานหาเงินส่งแพทเรียนต่อบ่ได้แล้วเด้อ คือจั่งที่พี่เคยบอกนั่นละบ่มีไผสิมาเลี้ยงแพทได้ตลอดดอก
บ่เป็นหยังดอกพี่ปอ แพทว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่แพทต้องหาเงินเลี้ยงพี่ปอบ้าง
เอาหมู่เก่าตัวนี้แหม
กาย นี่มันหมายความว่าจั่งใด ตั้งแต่มื้อนั้นเธอก็บ่ติดต่อเรามาอีกเลย แล้วเป็นหยังมื้อนี้เธอคือมาพร้อมกับการ์ตูนแล้วก็ดาว
เอาก็นี่แฟนเฮา
แฟน และเราเด้กาย
ก็เลิกกันตั่ว บ่เห็นสิยากเลย ตอนนี้เธอก็บ่มีหยังแล้วบ่แม่นติ พวกเราก็บ่จำเป็นต้องคบกับเธออีกต่อไป
อีหมูสัว พวกสูเฮ็ดชีวิตกูพัง
มึงโง่เอง
เขาไปเถอะ
ชีวิตเราคือต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ตอนที่พี่กับแม่ให้เรียนเราน่าสิตั้งใจเรียน